อ่าเช้าๆแบบนี้พี่บูมขอกาแฟใส่นมหน่อยค่ะ
บูมหนู
กาแฟใส่นม
ไม่ต้องใส่หรอกค่ะนมอ่ะเขาไม่มีอยู่แล้วแล้วไม่ต้องใส่ให้เขาด้วย
โอเคค่ะ
อย่างเขาอ่ะต้องเป็นกาแฟร้อนสูตรอะไรนะอบเช
อบเชยค่ะ
ย เหมาะกับหนูที่สุดเลยลูก
ขอแบบอบทันสมัยได้ไหมไม่อยากอบเชยอยากได้อบแบบทันสมัย
โอ้ดูจากหน้าตาหนูเป็นอบเชยดีกว่าค่ะ
จริงเหรออบโบราณนี่กาแฟโบราณหรือเปล่าคะเนี่ย
ไหนทำยังไงต่อลูก เสร็จแล้ว
นี่ คุณนี่คือกาแฟ
เอ้ย
น้องนักเรียน นี่
ทำไมมันหอมซื่นใจอย่างนั้นล่ะ
นั่นนะสิ เนี่ยเขาบอกว่ามีขนมพื้นถิ่นนะคุณดอกจอกไข่ผำอย่างเงี้ยคุณลองย่างนี่นี่นี่ฉันอยากกินอันนี้มากฉันอยากกินอันนี้มาก
เออ เธออยากกินอะไรเธอมากินกาแฟก่อนค่ะอ่ะน้องบูม
นี่ ทอง โอ้โหแล้วก็รีบเสิร์ฟเขายังไม่ทันจะใส่นมให้เลยฉันได้กาแฟดำเธอ
ให้เขากินกาแฟดำ
เออไปออกกาแฟดำเปลี่ยนเป็นกาแฟดำ
เป็นกาแฟดำ
เป็นอบเชยค่ะ
ค่ะ
เป็นอบอ๋อเปลี่ยนเป็นอบเชยแล้ว
เขาไม่ได้ฟังเราเลย
ใช่ค่ะ
เราพูดอยู่ใช่ไหมลูกเห็นไหมเออ
ใช่ค่ะ
หุยหอมหอม
หอมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราผู้
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิง
หญิง
พบกับพวกเราผู้
ผู้หญิง
ผู้หญิง
หญิง
ยกกำลัง
ยกกำลังแจ๋ว
ยกกำลังแจ๋วค่
แจ๋วเก่งมา
เออเก่ง
ะ
ก
มากยายวินี่อันนี้เป็นกาแฟนะคะเป็นกาแฟนักเรียนสร้างโอกาสสร้างอาชีพให้กับน้องๆแล้วน้องๆเนี่ยมาจากกาญจนบุรีเลย
เอ อ กาญจนบุรีค่ะ
กาญจนบุรีค่ะ
เยี่ยมมากเธออาได้กาแฟจิบร้อนๆแบบนี้อบเชยหอมสดชื่นยามเช้าพาไปกินข้าวแกงดีกว่า
ได้บอกเขาบอกเขาคุณป้าขอแก้วคืนหน่อย
พี่
คุณป้าคะขอแก้วคืนหน่อยค่ะ
ใครป้า
คุณป้าคะขอแก้วคืนหน่อยค่ะ
ยายวิ ยายวิ
เร็วคุณป้า
อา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 
แก้วคืนหน่อยค่ะ
เออคุณป้าคะ
คิดเงินที่ยายชุดแดงคนนั้นนะ
ชุดแดงเหมือนกันค่ะ
เออ อะไรนะคะชุดแดงเหมือนกัน
ชุดแดงเหมือนกันค่ะ
ลายมากยายวินี่เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวแกงก่อนลองท้องกันร้านนี้อร่อยนะคะแล้วก็หลากหลายที่สำคัญราคาไม่แพงคุณฟินมากเพราะว่าเขามีกับข้าวให้เลือกกว่าสี่สิบอย่างเลยนะคะไปเข้าวังกันเลยจ้ะปะ
จ้า โห
เป็นไอเดียว่าอยากทำข้าวแกงที่เป็นต้นตำรับจากแม่ครัวเมืองกาญบ้าง คือความหมายของตุนก็คือว่าอยากนำเสนอสูตรพริกแกงของคุณยายค่ะ ก็คือทุกเมนูในร้านที่เป็นพริกแกงอ่ะเราเราปั่นสดเองทุกวันทำใหม่ทุกวันเลยค่ะ ก็ถ้าใครผ่านมาที่บางแก้วนะคะ ก็อยากให้ฝากร้านข้าวแกงวังทองไว้ด้วยนะคะ
ร้านข้าวแกงราคาดีให้เยอะมีให้เลือกทานกว่า สี่สิบ เมนู มีทั้งแบบราดข้าวสั่งทำเป็นออเดอร์แบบจานต่อจาน เมนูแนะนำค่ะต้องผัดพริกแกงปลาดุกกรอบฉู่ฉี่ปลาทูสดไข่พะโล้ดับเผ็ดนิดนึงนะคะหมูสับไข่เค็มนะคะกุ้งทอดกระเทียมแกงป่าเมืองกาญเครื่องแกงเนี่ยโขลกเองสดใหม่ราคาจับต้องได้ข้าวแกงถ้าราดหนึ่งอย่างราคาดีมากสี่สิบบาทและถ้าสองอย่างสี่สิบห้าบาทสามอย่างเป็นห้าสิบห้าบาทกับข้าวอย่างเดียว สี่สิบถึงหกสิบ บาทยังมี น้ำพริกนะเป็นน้ำพริกกะปินะคะน้ำซุปนะคะผักสดแล้วก็น้ำแข็งน้ำดื่มเนี่ย
อือหือ
ฟรีนี่เห็นไหมนิวเขากรีดกราย
อือหือ
ชักชวนทุกคนให้มากันแล้ว
อร่อยทาบอก
เอออร่อยมากอร่อยนิ้วนิ้วล็อกร้านนะคะอยู่ตลาดนัดวัดคลองปลัดเปรียงนะคะอยู่ที่ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการชูชีปลาทูบูมต้องสั่งเป็นเมนูที่บูมชอบมาก
นี่ละชุดเราเหมาะกับร้านนี้มาก
ร้านอะไร
tingtaifu
อุ๊ยเราเป็นแนวแบบว่าชุดนี้นี่คือ
หอ
อังเปา
อยู่ซอยนวลจันทร์หกสิบอยากรู้เป็นร้านสไตล์ไหนไปดูกันเลยค่ะ
นะครับ tingtaifu เราเอามาตีความว่าที่เนี่ยเป็นสถานที่ที่ใส่อาหารไว้ให้คนไทยทานแล้วมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองส่วนใหญ่จะเป็นอาหารจีนเซี่ยงไฮ้เสฉวนนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วมีอีกหลายๆมณฑลที่แทรกๆเข้ามาเราเลยเรียกร้านเราว่าเป็นอาหารจีนพื้นบ้านเซี่ยงไฮ้เสฉวน
เป็นอาหารจีนที่แบบว่าพื้นบ้านรวมระหว่างเซี่ยงไฮ้เสฉวนปัจจุบันเนี่ยเขามีหกสาขาแล้วเปิดมานานถึงสิบสามปีนะคะ
นี่ไง
จุดเด่นของร้านนี้คือร้านเนี่ยเป็นอาหารจีนที่รสชาติเนี่ยเข้าถึงง่ายเมนูเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆนี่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 เขาจะแบบนวดเส้นอย่างนี้โชว์แบบนี้เลยไฮไลท์คือบะหมี่เส้นสดเขาจะดึงกันอย่างเงี้ยทุกวันชามต่อชามนะบูมต้องชอบเสี่ยวหลงเปาค่ะ
อุ้ยผมชอบมาก
เมนู signature แป้งบางนี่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 เห็นยังเห็นยังมีน้ำซุปข้างในไส้แน่นแล้วก็อันนี้หมั่นโถผักแห้งนะคะก็จะเป็นผักแห้งรสชาติจะคล้ายๆกับเขาหยกค่ะทานคู่กับหมั่นโถแป้งนุ่มๆเข้ากันมากบะหมี่ผัดเซี่ยงไฮ้นะคะอันนี้เส้นบะหมี่สดทำแบบชามต่อชามเส้นจะเหนียวนุ่มนี่ยายหมิวก็คือ จริงๆเขาอะจะซูดเข้าไปทั้งจานเลยนะแต่เขาเกรงใจเขากัด
อุ้ยชอบกินอันเนี้ย
ส่วนอันนี้ถั่วแขกผัดแห้งค่ะนอกเหนือจากนั้นก็จะมีซุปเสฉวนก็จะมีความหอมอร่อยสดชื่นอันนี้กุ้งผัดซอสแม็กกี้ค่ะส่วนอันนี้เต้าหู้เสฉวนค่ะก็จะมีหอมพริกเสฉวนข้าวผัดพริกแห้งอันนี้เลิศ
ไปไหม
โอ้
วันนี้เราขอลารายการไปก่อนนะคะพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วไปกิน
ไปต่อกันที่เกี๊ยวซ่ากุ้งนะคะแล้วก็ลูกชิ้นกุ้งผัดกาดแก้วนะคะก็คือลูกชิ้นกุ้งเนี่ยเขาบอกว่าทำเองเนื้อมันจะแน่นนะคะร้านอยู่ปากซอยนวลจันทร์หกสิบเปิดตั้งแต่ สิบโมงจนถึง สามทุ่มหยุดทุกวันอังคารที่สองและสี่ของเดือนและมีอีกห้าสาขาทั้งอยู่ในทั้งกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเฮ้ย เค้กกล้วยหอม
อืม
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลยคุณเพราะว่าตอนแรกอ่ะดิฉันเลาะถั่วเอามันน่ะอย่างเดียวทีนี้จุ๊บเดินมาบอกกินทั้งชิ้นเถอะแล้วใครจะกินต่อ
ใช่แล้วเธอเอาอัลมอนด์ออกไปหมดน่ะ
ใช่ไม่มีไม่เหลืออัลมอนด์นะจ๊ะเพราะเอาไปหมดไปหมดแล้ว
เป็นไงรสชาติมันนุ่ม
อร่อยมาก
มันนวล
นุ่มหอมมากแล้วใครจะคิดว่าอันนี้เป็นการสร้างอาชีพให้กับน้องๆ
จริง
สุดยอดต้องสนับสนุนแต่ว่า
ร้อยแปด Juice เดี๋ยวจะพาไป ร้านเนี้ยก็คือเป็นเป็นร้านน้ำผลไม้คั้นสดถูกไหม
คือ กินอันนี้แล้วต้องยังไง
อ๋อรู้อยู่แล้วมันติดคอ
ติดคอ
มันจะเฝื่อนคอซึ่งเป็นน้ำผลไม้คั้นสดร้านนี้เขาบอกเลยนะมีให้เลือกเยอะมาก
ต้องไปดื่มน้ำผลไม้
คุณสามารถ mix and match ได้หมด ว่าคุณน่ะอยากจะกินน้ำผลไม้แบบไหนไปกันเลยที่ร้านร้อยแปด Juice ค่ะ
ไปค่ะ
เป็นเจ้าแรกของถนนข้าวสารเลยค่ะค่ะ ขายอยู่ถนนข้าวสารมาเกือบสิบปีค่ะ ก่อนจะย้ายมาที่บ้านค่ะ ความพิเศษก็คือเราไม่ใส่น้ำไม่ใส่น้ำเชื่อม เป็นผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถ้าเป็นต่างชาติพวกฝรั่งก็จะชอบเป็นผัก อ่าเป็นน้ำผัก ถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นน้ำผลไม้
ร้อยแปด Juices นะคะ อยู่ย่านถนนพระอาทิตย์เป็นร้านลับๆคุณ เขาเปิดมา ยี่สิบสอง ปีแล้วนะป้าพา จริงๆอ่ะเขาขายที่ข้าวสารมาก่อน แล้วเขาก็ย้ายมาอยู่ตรงถนนพระอาทิตย์นั่นเองจนถึงปัจจุบันนะคะ คือเขาจะใช้ผักแล้วก็ผลไม้แบบสดๆ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใส่น้ำไม่เติมน้ำตาลค่ะ
แยกกากให้เลยดูดิ
เมนูเลือก mix and match ได้ ผลไม้หรือผักคุณก็เลือกได้ตามชอบเลยนะคะ หรือจะเลือกเมนูที่ร้านมีก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น mango lassi นี่เป็น
อืม
mango มะม่วงผสมโยเกิร์ต fruit punch นะคะ มีส่วนผสมของสับปะรดแตงโมสับปะรดส้มและฝรั่ง น้ำมิ้นท์สับปะรดแตงโมคุณ
นี่ไง นี่ไงเหรอ
ใบบัวบกแอปเปิลสับปะรดคุณ แล้วก็เมนูนี้ฝรั่งบ๊วย
บ้าง
และยังมีสตรอเบอรี่สับปะรดนะคะ เมนูแบบดีท็อกซ์เนี่ยเขาก็มีจะมีส่วนผสมของบีทรูทแครอทแอปเปิล celery ขิงว่านหางจระเข้ผสมกันเลย ราคาเริ่มต้นแก้วละ หกสิบ บาท ถึง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ร้านอยู่ถนนพระอาทิตย์นะคะ ตรงข้ามหอศิลป์นะคะ บ้านเจ้าพระยาค่ะ เปิดเที่ยงถึงหกโมงเย็นหยุดวันจันทร์กับวันอังคารนะคะ
มาถึงรายการนี้ดีกว่ารายการเราว่าดีแล้ว
รายการอะไรจ๊ะ
อีกรายงานอีกรายการหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เขากลับมาเสิร์ฟความสนุกแล้วนะคะ กับเรียลิตี้แข่งขันทำอาหารนะคะ Chef Face Thailand ค่ะซีซั่นสามซึ่งครั้งนี้นะคะ
อืม
ชูคอนเซปต์ใหม่คือ One Street One Legend ค่ะ ถ่ายทำอี
ค่ะ
พี แรก และก็แถลงเปิดตัวรายการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรายการ Reality แข่งขันทำอาหาร Chef Face Thailand ซีซั่นสามค่ะ ณ ตลาดนัดเลียบด่วนแดนเนรมิตค่ะ ที่รวมพลังนะคะ สุดยอดเชฟชื่อดังจากทุกภูมิภาคของเมืองไทย มาประชันฝีมือในการสร้างปรากฏการณ์ยกระดับสตรีทฟู้ดไทยสู่สากล ครั้งนี้มี สิบห้า ผู้เข้าแข่งขันมาถ่ายทอดแรงบันดาลใจ ความคิดสร้างสรรค์และ create นะคะ อาหารท้องถิ่นอย่างมีสไตล์ ตัดสินจากคณะกรรมการผู้คร่ำหวอดในวงการอาหารอย่างเชฟเมย์ เชฟบาร์ตแล้วก็ดีเจมะตูมค่ะ โดยมีพี่ป๊อกกิติพันธ์นะคะ แล้วก็พี่เอมมี่กลิ่นประทุมเนี่ยที่มาหน้าจอช่อง สาม ครั้งแรกมาเป็นพิธีกรรายการค่ะ และยังมี Special Guest นะคะ อินฟลูเอนเซอร์ระดับตัวแม่อย่างพี่เจนนี่ปาหนัน พี่ปิงปอง พี่เอิร์กนะคะ พี่ปิงลี่นาราเคฟกระเทย
โอ้
มาร่วมสร้างสีสันกันเยอะมากๆ ดูสิ
ใช่
Chef Face Thailand ซีซั่นสามในแต่ละ อี พี ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ ซึ่งคอนเซปต์รายการเนี่ยจะเดินทางไปถ่ายทำตามจังหวัดต่างๆ ทั่วภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ ซึ่งผู้ชนะการแข่งขันเนี่ยจะได้รับถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลมูลค่ากว่า สามแสน บาทค่ะ สามารถติดตามรายการ Chef Fest Thailand Season สาม One Street One Legend นะคะ ทุกวันเสาร์บ่าย สาม โมงทางช่อง สาม เริ่มออกอากาศตอนแรกนะคะ คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ค่ะ
เป็นการแข่งขันสตรีทฟู้ดฟังดูแล้วเหมือนง่ายนะครับพูดตรงนะหนักใจแทนเชฟที่เข้าแข่งขันนะนำเสนอแบบไหนให้มันแตกต่างเนี่ยผมบอกว่าโหเชฟน่าจะคิดหนักนะ
เขาต้องรังสรรค์เมนูขึ้นมา reimage ขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็จะต้องมีกลยุทธ์ในการขายด้วยก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาสนุกคือเป็นคนที่ชอบดูรายการอาหารอยู่แล้วแล้วก็ชอบทำอาหารมันเลยทำให้เราแบบอินไปกับแบบกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น
อินฟลูเอนเซอร์นะคะที่เราเชิญมาก็คือเป็นตัวท็อประดับประเทศนะคะ
สำหรับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะคะปล่อยของที่คุณมีเนี่ยแสดงศักยภาพออกมาให้ได้ดีที่สุดคุณคือความหวังของสตรีทฟู้ดไทยนะคะที่จะยกระดับมันขึ้นสู่ระดับสากล
เชฟเมียก็จะดูในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะฮะอย่างเชฟบาร์ก็จะดูในเรื่องของรสชาตินะครับแต่ของมะตูมนะมะตูมจะดูในเรื่องของ marketing เป็นหลัก
บอกเลยสนุกแน่นอนแต่ตอนนี้อยากจิบกาแฟ
จิบอยู่แล้ว
เอ้า
วิ
ยายวี
วีพี่ยังไม่ได้กาแฟนมเลย
บอกเลยวันนี้เดี๋ยวได้ชิมแน่ๆบู
ค่ะ
กาแฟละมุนละมุนขนมพื้นถิ่นนะอร่อยทั้งหมดเลยนะคะมาจากโครงการกาแฟนักเรียนสร้างโอกาสสร้างอาชีพจังหวัดกาญจนบุรีค่ะซึ่งที่มาที่ไปจะเป็นยังไงนี่วันนี้เรามีแขกรับเชิญใช่ไหม
ใช่แล้วต้อนรับเลยนะคะครูปุ้ยแล้วก็ครูโอแล้วก็น้องวีนะคะอาวิกาสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะคุณครูขอถามนิดนึงคุณครูเนี่ยมาไกลมากมาจากกาญจนบุรีอำเภออะไรคะเห็นบอกอีกนิดนึงคือแบบ
ทองผาภูมิค่ะ
ทองผาภูมิ
ค่ะ
โอ้โหกี่ชั่วโมงคะคุณครู
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงกว่า
สี่ถึงห้าชั่วโมง
โอ้โหคือมาตั้งแต่เช้าออกจากที่นู่นกี่โมง
คือถ้าออกจากทองผาภูมิเนี่ยประมาณสี่ชั่วโมงกว่า
โอ้โหแต่ว่ามารายการเราอีออกตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองเลยป่ะ
ใช่ค่ะก็มารอตรงนี้ประมาณหกโมง
ได้นอนยังจ๊ะ
โอ้โหนี่แหละเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าโครงการนี้นะคะเราอยากจะสนับสนุนมากๆแล้วก็ผลักดันมากๆเพราะว่าอย่างที่คุณครูได้บอกนะคะว่าน้องอยู่ในโรงเรียนถิ่นทุรกันดารเนาะน้องก็อยากจะได้มีอาชีพอะไรเกิดขึ้นมาเนาะโครงการนี้เลยเกิดขึ้นนะคะโครงการกาแฟนักเรียนสร้างโอกาสสร้างอาชีพมันเป็นโครงการเกี่ยวกับอะไรคะคุณครู
โครงการนี้นะคะเกิดขึ้นได้เพราะว่าหลวงปู่สาครธรรมาวุโธเจ้าอาวาสวัดเวฬุวันอำเภอทองผาภูมิได้สนับสนุนโครงการนี้จุดประสงค์ก็คือต้องการให้เด็กพื้นที่ห่างไกลของเราเนี่ย
ค่ะ
ได้มีรายได้ระหว่างเรียนมีทักษะอาชีพติดตัวไปด้วยจึงได้มีดำริให้โครงอาให้มูลนิธิพิทักษ์โคชสารช่วยดูแลเรื่องโครงการกาแฟนักเรียนด้วยเหตุพื้นที่ของอำเภอเราเนี่ยปลูกกาแฟค่อนข้างมากพื้นที่ของเราเนี่ยปลูกกาแฟพันธุ์สายพันธุ์โรบัสต้าพื้นที่ของเรามันเป็นเขตทุ่งใหญ่นเรศวรเมล็ดกาแฟของเราเนี่ยจะมีกลิ่นของไอดินของป่า มันจะมีมีความพิเศษของเขาแล้วเวลาเราคั่วเข้มในสูตรของเราเนี่ยกลิ่นมันจะหอม
หอมมาก
ซึ่งวิธีการจะเป็นการคั่วแบบโบราณ
โบราณ
นั่นไงอังโลอยู่หน้าคุณเลย
แบบยังไงไหนไหนสาธิตได้ไหมคะก็คือเป็นใช้เป็นเตาแบบนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็จุดไฟ
ใช่ค่ะเราสนับสนุน อุปกรณ์ที่มีอยู่ในครัวเพราะว่าน้องอ่ะเขาไม่ไม่ได้มีฐานะ
คือเราไม่ได้มีต้นทุน
อ่าก็แค่เอาอุปกรณ์หลังบ้านอ่ะมาทำขาย
การผลิต
อ๋อเวลาคั่วหนูก็คั่วอย่างนี้เลยใช่ไหมวิอยู่บ้าน อ๋อโอ้ดีอ่ะซึ่งนอกจากกาแฟแล้วขนมด้านหน้าค่อยมาพูดถึงบูไม่เคยกิน
อันนี้ก็ฝีมือของเด็กๆเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเด็กเราเนี่ยมันเป็นเด็กจะบอกว่าบ้านนอกอะนะถิ่นทุรกันดารถ้าจะให้ส่งเสริมเรื่องวิชาการไปเป็นหมอเป็นแพทย์อะน้อยมากแต่ให้ส่งเสริมเรื่องวิชาทักษะอาชีพที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองอะ
ค่ะ ค่ะ
ดีกว่าเลยก็เลยโรงเรียนเกิงกระเวียเนี่ยจะมีด้วยกันทักษะสิบอาชีพก็จะมีขนมหวานงานฝีมือสมสวยงานช่างเกษตรกีฬาเราก็เลยนำวัตถุดิบต่างๆมาทำอย่างเช่นเนี่ยผำก็คือ
ผำไข่ผำ
ใช่อันนี้ท้องอ่า
อันนี้ ขนมเขาเรียกว่าอะไรนะคะคุณ
ดอกจอกไข่ผำค่ะ
คือใส่ไข่ผำ
ใช่ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าเป็น superfood ของไทยเนี่ยเข้าไปด้วยขออนุญาตชิม
ใช่ค่ะ เป็นแหล่งโปรตีนสูง
อืม
อืม ไม่ได้มีกลิ่นอะไรเลยนะ
ไข่ผำไม่มีรสไม่มีกลิ่น
มันก็ ไม่มีรสไม่มีกลิ่นคือมันก็คือเป็นดอกจอกแหละแต่ได้คุณค่าทางสารอาหารเพิ่มมากขึ้น
ถูก
อันนี้เป็นตะโก้บุกฟักทอง
ก็คือข้างในเป็นฟักทองเหรอคะ
ค่ะก็คือใช้ฟักทองกับเม็ดบุกอ่าเม็ดบุกเนี่ยเป็นบุกที่อยู่ในพื้นถิ่นเฉพาะทองกับภูมิกับสังขบุรีเท่านั้น
นี่
คือจริงๆไม่ใช่เป็นเม็ดบุกบุกเนี่ยเป็นลูกเป็นลูกขึ้นมาแล้วขูดเอา
อืม
แล้วเราก็เอาบุกอันเนี้ย
เอาหัวมาค่ะ
มาใส่เข้าไปใน
ใช่แต่ว่าก่อนที่จะทำมาเป็นเม็ดเนี่ยมันจะมีวิธีการคือต้องเอาบุกไปต้มไปอะไรอีกแล้วก็สกัดมาเป็นเม็ดกลมๆเพื่อจะทำเป็นบุกเม็ดๆนะคะ
อืม คุณคุณ
เนี่ยค่ะมีหลายอย่างเลยเป็นบุก
มีหลายอย่างเป็นบุกส่วนอันนี้ขนมกล้วยไหมคะ
อืม ค่ะขนมกล้วยค่ะขนมกล้วยขนมฟักทองแล้วก็ขนมหน่อไม้
ค่ะขนมกล้วย
ฮะ
อันไหนขนมหน่อไม้คะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
หน่อไม้
อันนี้ไอเดียมาจากไหนคะว่าเอ้ยเราเอาหน่อไม้มาใส่ในเป็นขนม
ก็คือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะคือก็คือชาวบ้านอ่ะรุ่นรุ่นแม่รุ่นพ่อเราเนี่ยรุ่นปู่ย่าตายายเขาทำมาเนี่ยเราแต่ว่าสมัยก่อนนะใช้ใบตองแต่เราก็ทันสมัยขึ้นเราก็มาใช้พิมพ์ใส่เข้าไปมันก็สวยขึ้นอร่อยไหมคะ
อืม อืม คุณ
อืม
ครั้งแรกที่เคยกินมันเป็นขนมจริงๆแต่มันไม่ได้เป็นขนมที่ขนมหวานอะ
หวานไหม
ค่ะ
ไม่หวาน
คือจะไม่เน้นหวานมากเพราะว่าสมัยคนสมัยนี้ก็ healthy เนาะรักษาสุขภาพกินหวานน้อย
แล้วมันจะมีกลิ่นของหน่อไม้อยู่แล้วนิดนิดเดียวมากๆทองเยอะ
น้องปูมพูดชัดๆทองโยะ
ไม่ได้ท้องค่ะ
ทองโยะนะคะพูดชัด
ทอง
ทองโยะ
ทองเยอะไม่ใช่ทองเยอะ
ๆโยะ อ่าค่ะทองโยะ
ทองเยอะอันนี้มันคือคือ
ค่ะ คือเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่เรานึ่งร้อนๆนะคะแล้วก็มาตำกับงา
คือ ค่ะ
อ่า
อันนี้จะเป็นถ้าสีอ่อนเนี่ยจะเป็นแง
ฮะ
เป็นแงค่ะ
แง
แง่
ไม่ใช่
โกเสียใจอะครูไม่กล้ากิน
อันสีดำนี่จะเป็นงา
มันต่างจากงายังไงคะแง
แง่กับงาคืออะไรอะคะ
อ่าเขาเขาเรียกความมันความความมันความหอมจะต่างกันแต่
แต่มันก็เป็นประเภทหนึ่งของงา
ก็เหมือนเดียวกันแต่ว่าชาวชาวบ้านส่วนใหญ่จะชอบกินแงมากกว่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็นอาหารกะเหรี่ยงเป็นของชาวกะเหรี่ยง
อ๋อข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียว
เนี่ยกินแงะอืม
ปั้น แล้วก็เอาไปทอดใช่ไหมคะ
ค่ะคือโรงเรียนของพวกเราเนี่ยจะมีชาติพันธุ์ก็คือไทยพม่ากะเหรี่ยงมอญลาวครบเลยค่ะเรียนสอนนานาชาติ
อืม อืมอร่อยมาก อืมอืมอันนี้คือแงะ
แงค่ะแงค่ะชัด
แง เราไม่แงะลูกเขาแงะมาแล้ว
อันนี้คือแง
แง
อันนี้คืองา
งา
ใช่ค่ะ
แล้วยังมีขนมอะไรนะเค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยน้ำว้าค่ะเนาะกล้วยกล้วยน้ำว้าลูก
เค้กกล้วยน้ำว้า
เค้กกล้วยน้ำ
ด้วยด้วยเรามีกาแฟแล้วก็ทำเป็นเปียกปูนกาแฟ
เปียกปูนกาแฟ
ฮะ หนูขอลองชิม
เปียกปูนกาแฟ
ค่ะ
อืม
วิจะทำกาแฟอะไรลูก
กาแฟเย็นค่ะ
เราสอนเด็กเนี่ยเราไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมากมาย ก็เริ่มต้นแค่ใส่นม แล้วเขามีทักษะเขาจะไปพัฒนาอาชีพของเขาก็เรื่องของเขาแหละ
อ่า
เราจะขายอยู่ที่หมู่บ้านอีตองที่อำเภอทองผาภูมิ
วิแล้ววิเรียนนานไหมลูกกว่าจะทำเป็นอะ
เรียนไม่นานค่ะ แต่ตอนฝึกคั่วอะไรอย่างนี้ก็ผิดพลาดมาเยอะอยู่ค่ะ ทั้งไหม้ทั้งสีไม่ได้อะไรบ้าง
อ๋ออย่างกี่กี่มันกี่เดือน
สี่ห้าเดือน
สี่ห้าเดือนเนาะเพราะว่าคั่วมันเราเรา
ใช่ค่ะคั่วมันต้องใช้เวลาด้วยค่ะ
อ๋อแล้วทำไมเราถึงสนใจแบบทำกาแฟอะลูก
อ่าบ้านหนูปลูกกาแฟด้วยค่ะ หนูก็เลยอยากเรียนกาแฟ
อ่าเจ้าของไร่
โรบัสต้าแล้วก็อาราบิก้า
ปลูกกาแฟเราก็เลยอยากที่จะมาเรียนเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดให้กับสวนที่บ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กาแฟนักเรียนของเรานะคะ ตอนนี้เราเปิดอยู่ที่หมู่บ้านอีตองนะคะอำเภอทองผาภูมิ ถ้าใครได้ขึ้นไปเที่ยวทองผาภูมิเนี่ยให้แวะที่อีตองนะคะ เราจะมีกาแฟนักเรียนของเราเปิดขายอยู่นะคะ ส่วนช่องช่องทางออนไลน์เราก็มีค่ะ ก็คือ Facebook กาแฟนักเรียนเลยค่ะ แล้วก็ Facebook โรงเรียนบ้านเมืองสองท่อค่ะ
ฝากขนมบ้างค่ะครูขา
ค่ะสำหรับขนมไทยนะคะ ก็จะเป็นของโรงเรียนบ้านเกิงกระเวียนะคะ ติดตามได้ที่ Facebook โรงเรียนบ้านเกริงกระเวียเลย
กาแฟเย็นฝีมือยายวีของเจ้
บูมชิมนะ แก้วนี้เท่าไหร่วิ
แก้วนี้ สี่สิบบาทค่ะ
ตั้งใจทำสุดฝีมือยังไงนะคะ สนับสนุนโครงการนี้มาก ๆ แล้วเดี๋ยว วิ
ทำเลี้ยงคนในสตู
ชงเลี้ยงพี่ในสตูเลย แล้วไปเก็บตังค์จุ๊บ
ใช่
จุ๊บจ่าย
ไหนชิมซิ
วิอร่อยมาก
ล่ะ
วีเธอต้องเป็นแบบบาริสต้าอันดับต้นต้น top เวลาเธอจบ ตอนนี้เธอมสามเธอเรียนจบปุ๊บเธอต้องเป็นบาริสต้าอันดับหนึ่งเมืองไทยให้ได้ นี่แล้วขอให้ กาแฟปลูกปีแรกใช่ไหมปีต่อต่อไปผลผลิตมันออกสักทีนะที่จะได้ชิมกาแฟเรา
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณครูขอบคุณนะคะน้องวี ขอบขอบคุณชุดพิธีกรด้วยนะคะเจนนี่โฮเชอร์ค่ะ
วันนี้เราทั้งหมดลากันไปก่อนค่ะ พวกเราผู้หญิง
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
ค่ะ